สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้มาแนะนำเมนู จิ้มจุ่มเนื้อ หรือว่าเนื้อจุ่มหรืออาจสิว่าอยากจะว่าแจ่วฮ้อนก็ว่าได้ครับผม นี่ครับในหนึ่งเซต สิมีทั้งเนื้อน่องลายน่องกรอบนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเนื้อน่องลายอีกแบบหนึงคือกันครับ เป็นน่องโต้มันครับผมอันนี้เป็นเสือฮ้องไห้ส่วนนี้เป็นเอวพร้าวได้เลยครับนี่ เอกมะพร้าวอันนี้เป็นลิ้นครับ รอบข้างนี่เป็นลิ้นครับผมแล้วก็มี สามสิบกีบสามสิบกีบบ่ไว้ล่างอย่างดีเลยครับบ่มีริ้วดำเลยนี่ครับแล้วก็เป็นตับครับผม ตับสดๆนะครับเนาะอันนี้เป็นแบบสด ส่วนนี้เป็นแบบหมักครับผม นี่ครับแบบหมักก็มีน่องลายมีเนื้อสะโพกมีตับครับผม นี่เลย ส่วนเซตน้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มนี่ตัวนี้เป็น แจ่วขมนะครับเนาะแจ่วเพียแจ่วบีครับผมทางนี้เป็นแจ่วน้ำจิ้มแบบแจ่วฮ้อนสูตรเฉพาะของทางร้านเราเองครับผม แล้วก็มีเซตผักน้ำซุปเตาฮ้อนออกไปแล้วเรียบร้อยครับผมอ่ะไปเสิร์ฟเลยครับ ก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับผม นี่ครับอยู่โซนข้างบนนี่เป็นมีอยู่สี่โต๊ะครับผมมื้อนี้ก็จังหวะที่กำลังถ่ายกันนี่มีลูกค้าเข้ามาแล้วสามโต๊ะครับผม นี่ครับ นี่เป็นชุดจิ้มจุ่มเนื้อหรือว่าแจ่วฮ้อนนะครับเอามาเสิร์ฟครับนี่ครับก็จะเป็นหม้อ ดินเผานี่ครับเตาถ่านแบบนี้นะครับผม เอาแบบลงไปจุ่มๆจิ้มๆนะครับ นี่ครับเริ่มทยอยทยอยมาครับ เอาครับมีทั้งน้ำจิ้มขมน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนะครับเนาะ ลมลวงเย็นสบายดีครับผมอากาศปลอดโปร่งดีครับ นี่ครับเนื้อสวยๆเลยครับผม นั่งกินครับบ่ฮ้อนครับผมกลางคืนครับอากาศกลางคืนไม่ร้อนนะครับ บรรยากาศ ภายในร้านครับ นี่ครับหลายท่านหลายคนขอให้รีวิวบรรยากาศมาสั่นครับ ก็ เนื่องจาก การทำงานของ YouTube นะครับนะเราบ่สามารถถ่ายหน้าของ คนอื่นมาลงในช่องได้ครับผมก็เลยถ่ายบรรยากาศไกลๆนะครับเนาะ มาสู่เบิ่งครับ เสร็จสิ้นจากภาคกลางวันนะครับกลางวันมื้อนี้โต๊ะเต็มเลยเพราะมีโอกาสได้ถ่ายไว้ครับ กลางวันจะเป็นในซุ้ม ซุ้มบุกพร้าวครับ สร้างกุนแล้วครับ อันนี้เป็นโซนกลางคืนมันก็สิสว่างสว่างแน่หน่อยครับนั่งมันก็สิโล่งๆนะครับ นี่ก็มี ช่วงนี้ก็มีลูกค้าเข้าสามโต๊ะครับผม นี่นะครับ